ช่วยแม่ด้วยเถอะนะแม่บัว ไม่อย่างนั้นแม่ไม่รอดแน่แม่ขอร้องแม่บัวล่ะ
พ่อดีๆเขาไม่ทำแบบนี้กับลูกกันหรอกค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะคดีนี้เป็นคดีอาญาบัวยอมความไม่ได้ค่ะฉันถึงสอนอแล้วล่ะ ฝากแกดูโน้ตหน่อยนะเดีย จ้ะ เดี๋ยวให้ปากคำเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบกลับไปเลย
แม่บัว แม่บัว แม่รู้ว่า แม่ทำไม่ดีกับเราไว้มาก แต่ครั้งนี้ เราต้องช่วยแม่นะถือว่าแม่ขอ
บัวช่วยไม่ได้หรอกค่ะ
ใครๆก็ปฏิเสธไม่ช่วยแม่เลยสักคน แม่บัวอยู่กินกับแม่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว แม่บัว แม่บัวช่วยแม่สักครั้งเถอะนะ แม่เป็นพ่อลูกของแม่บัวนะ ช่วยแม่ด้วยเถอะนะแม่บัว ไม่อย่างนั้นแม่ไม่รอดแน่แม่ขอร้องแม่บัวล่ะ
พ่อดีๆเขาไม่ทำแบบนี้กับลูกกันหรอกค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะคดีนี้เป็นคดีอาญา บัวยอมความไม่ได้ค่ะ
แม่บัว แม่ขอร้องล่ะช่วยแม่สักครั้งเถอะนะ แม่บัว แม่บัวช่วยแม่หน่อยนะแม่บัว
พอเลยครับคุณป้า
คุณแค้นแม่ คุณก็เลยอยากจะเอาคืนแม่ใช่ไหมล่ะ
พอเลยครับคุณป้าไม่มีใครเอาคิดแบบนั้นเลยนะครับ คดีนี้หลักฐานมัดตัวคุณปรเมศหมด ผมเข้าใจนะครับว่าคุณป้าอยากช่วยลูก แต่คุณป้ายอมรับเลยครับ ว่าคุณปรเมศหนีความผิดไปไม่ได้แล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
แม่บัว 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 ฮัลโหลกำนัน อย่าเพิ่งวางสายค่ะ ฉันไม่ได้จะโทรมายืมเงินค่ะ กำนันเห็นข่าวเมธแล้วใช่ไหมคะ แล้วกำนันรู้จักมือปืนคนนั้นหรือเปล่าคะ?